พอน้ำน้ำตา
แล้วก็ได้ไปศึกษาดูงานได้ไป เติมเต็มที่อื่นมาแล้วก็มามาพัฒนา ให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้นะเจ้าศูนย์เรียนรู้เครือข่ายการท่องเที่ยวตำบลแม่ตำทั้งหมดเราจะมานี่ก่อนแล้วเราจะ พัฒนาต่อไปอย่างใดอีนะเจ้าโดยการอ่าโครงการวิจัยของมหาวิทยาลัยพะเยา เปิ้นให้ความรู้มา แล้วก็เจ้าก็ ปลีกย่อยไปแหมก็คือเป็นเครือข่ายมีจะมีโรงน้ำพริกเนาะโรงน้ำพริก แล้วก็มีศูนย์เครือข่ายการทอผ้านะเจ้าผ้าคล้องคอนะคะ อ่า จริงๆแล้วบ่ได้คิดว่าจะมาเป็นศูนย์การท่องเที่ยวบ่ได้มาคิดว่าจะมาเป็นศูนย์เรียนรู้จะอี้นะเจ้าคิดว่าทำเพราะความรัก ชอบ ชอบตัวเองชอบอนุรักษ์รักษาฟื้นฟู ของโบราณของล้านนาไว้ชอบอู้กับเมืองนะเจ้า เวลาเปิ้นไปที่ไหนมาเนี่ยจุดนี้มันเป็นในเมือง
เจ้า
นะเจ้าเป็นในเมืองแต่มันเป็นโซนที่ว่าเขาจัดแบบล้านนาให้เปิ้นพอนะคะก็กลายเป็นที่อ่า
อือฮึ
สนใจนะคะสนใจก็เลยบอกให้ชาวบ้านบอกให้หลายๆคนหลายๆกลุ่มว่า เราลองมาย้ายอีพอบ่เขาจะเป็นอ่าการท่องเที่ยวของเฮาแต่บ่แม่ตำนะเจ้า อ่าตัวนี้ก็รับ รับแขกเยอะนะเจ้ารับแขกเยอะ จะมี
ต้องรอความสนใจหนักมาก
ประเทศ ลาว นะเจ้าเครือข่ายของของนักศึกษาลาวพม่าลาวพม่าแล้วก็อ่าของมหาวิทยาลัยพะเยาที่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็จะมีของ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลทุกโรงตอนนี้ก็ติดต่อมาเจ้าก็ยังเบรกไว้อยู่เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะมันบ่สะดวกนะเจ้า
แล้วในนี้มีกิจกรรมอะหยังพ่องเจ้า
กิจกรรมทำเกี่ยวกับภูมิปัญญาทั้งหมดเลย
เกี่ยวกับอะหยังพ่องเจ้า
อ่าเกี่ยวกับทำใบตองเกี่ยวกับทำสตู ดอกไม้ดอกไม้ที่ทำมาจากตอก
ค่ะ
แล้วก็ทำนกยูงวันนี้ทำนกยูงเหมือนตันเพราะว่า
วันนี้เราจะปาไปดูอะหยังพ่องเจ้า
ตอนนี้จะค่ะอ่าวันนี้ก็อาจจะแนะนำศูนย์นะเจ้าแนะนำศูนย์ค่ะ
แนะนำศูนย์ แล้วเรามีหยังพ่องอะเจ้า
ความเป็นล้านนาเจ้า อัตอัตลักษณ์ความเป็นบ้านเมืองของเฮานะเจ้าความเป็นความเป็นคนเมืองเจ้า
แล้วตัวผลิตภัณฑ์ล่ะฮะ
ผลิตภัณฑ์จะเป็นใบตองใบตองแล้วก็เป็นจริงๆแล้วจะมีเจ้ามีกาดมั่วนะเจ้า ของนี้จะจะเป็นกาดมั่ว มั่วออกกาดมั่วหมดเลย เป็นทีมกาดมั่วหมดย้อนยุคหมดเลยเจ้า ออกงานกาดมั่วหมดเลย ขนม อ่าจะเป็นขนมหน้าต่างจะเป็นขนมครกเจ้า อ่า เขาเจ้าจะออก
ผมเป็นห้องขนมหน้าต่าง
ทำขนมครกขนมหน้าต่าง
ใส่ ใส่หน้าเก่า
กระดาษพี่จิ๋วมีนะเจ้า เอาผ้าเดี๋ยวเขาจะปาไปแหมตีเจ้า
ต่างชาติมาแอ่ว
โอ้คนมา stop เลยค่ะ stop
เดี๋ยวนะ
เอา stop